มิเกล เมริโน่ กองกลางคนใหม่ของอาร์เซนอลระบุ มิเกล อาร์เตต้ากุนซือร่วมชาติมีวิธีการซ้อมที่น่าทึ่งอย่างแรง ชนิดที่เขาเองไม่เคยประสบพบเจอมาก่อน เมริโน่ขุนพลทีมชาติสเปนชุดคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ถูกอาร์เซนอลดึงตัวมาจากเรอัลโซซีดาดในช่วงซัมเมอร์ แต่บาดเจ็บไหล่ขณะซ้อมเนื่องจากปะทะกับเพื่อนร่วมทีมจึงต้องชะลอการประเดิมสนามออกไป กระทั่งล่าสุดในเกมแชมเปี้ยนลีกนัดเฝ้าบ้านพิชิตปารีสแซงแชกแมง สองต่อศูนย์ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมากองกลางวัย ยี่สิบแปด ปีได้ประเดิมสนามในสีเสื้อของทีมปืนใหญ่เป็นเกมแรกในฐานะตัวสำรองที่ได้ลงเล่นแทนโทมัสปาเตนาทีที่ หกสิบสี่ หลังเกมจบลงดาวเตะเลือดกระทิงดุได้เปิดใจกับสื่อว่าอาร์เซนอลมีแนวทางการซ้อมที่เหลือเชื่อมากซึ่งเขาไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิต มันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งผมต้องบอกกับคุณตามตรงเมริโน่กล่าวหลังถูกสอบถามถึงรูปแบบการซ้อมของอาร์เตต้า พวกเขาทำในสิ่งที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนในอาชีพ กลวิธีที่พวกเขาใช้เป็นเรื่องที่ใหม่อย่างสิ้นเชิงสำหรับผม ดังนั้นมันจึงต้องใช้เวลาในการปรับตัว ผมไม่อยากบอกคุณถึงทุกอย่างที่เราทำแต่มันไม่มีการพักระหว่างจังหวะหนึ่งไปสู่อีกจังหวะ พวกเขาท้าทายสภาพจิตใจของคุณในทุกสถานการณ์ตลอดเวลา มันทำให้คุณต้องระแวดระวังทุกวินาทีต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นรอบตัวคุณ ผมคิดว่าเมื่อคุณเข้ามาอยู่ในทีมคุณจะก้าวไปในอีกระดับที่แตกต่าง เพราะพวกเขาท้าทายคุณในทุกๆวันไม่เฉพาะในด้านความฟิต แต่เป็นเรื่องของจิตใจด้วย มันทำให้คุณมีความเด็ดขาดและมันเป็นสิ่งที่ต้องใช้มันในเกม แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ